ล้อตัวนี้ชื่อรุ่นว่า RF01 เป็นล้อ Forged MonoBlock แท้ RSR Best-i นะครับ เป็นโช้คระดับท็อปจากประเทศญี่ปุ่น เป็นโช้ค monotube ที่เรียกได้ว่านุ่มเนียนหนึบทุกย่านการขับขี่ สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดรีม Racespec นะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมกับ racespecwheel เพื่อนแท้คนรักรถวันนี้นะครับผมมีแนวทางการแต่งรถสวยๆอีกหนึ่งคันมาให้เพื่อนๆรับชมไว้เป็นแนวทางเข้ามาแล้วนะครับก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีๆให้เพื่อนๆที่รักในการแต่งรถได้รับชมกันนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูแนวทางการแต่ง Mazda 3 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับหรือ Mazda 3 รหัสตัวถัง BP นะครับคันนี้จัดอะไรกันบ้างเดี๋ยวรับชมกันในคลิปนะครับไปครับ Mazda 3 คันนี้นะครับลูกค้ามีโจทย์ว่าอยากได้ล้อ Forged สักชุดหนึ่งนะครับตอนแรกเนี่ยนะครับดูไว้เป็นล้อ BC Forged นะครับ แต่ว่าลูกค้าใจร้อนนะครับไม่อยากรอนะครับลูกค้าเลยเลือกใช้เป็นล้อ Forged MonoBlock แบรนด์ที่ร้านภูมิใจเสนออีกหนึ่งตัวนะครับล้อตัวนี้ชื่อรุ่นว่า RF01 นะครับแบรนด์ Raceforged นะครับเป็นล้อ Forged MonoBlock แท้นะครับตัวนี้ลายสวยมากๆนะครับเป็นลักษณะ นะฮะก้านเป็นก้าน Y ที่มีเซาะไล่อากาศตรงกลางนะครับทำให้มีน้ำหนักเบามากๆแล้วด้วยความที่เป็นล้อ Forged เนี่ย น้ำหนักก็จะเบาแล้วก็ balance ล้อดีอยู่แล้วด้วยคุณภาพของอลูมิเนียมแท้เกรด 6061 ในการผลิตล้อตัวนี้นะครับ ส่วนขนาดล้อเนี่ยนะครับคันนี้ก็เลือกใช้เป็นขนาด 18x8.5 offset 35 นะครับใส่กับ Mazda 3 BP ออกมาได้พอดีซุ้มเป๊ะๆเลยนะครับขนาดยางเนี่ยนะครับมาว่าที่ยางบ้างนะครับสำหรับ ยางคันนี้เลือกใช้เป็นยาง Michelin Pilot Sport 4 นะครับเป็นยาง High Performance ยางสปอร์ตคุณภาพสูงจาก Michelin แบรนด์ระดับโลกอีกหนึ่งแบรนด์นะครับตัวนี้ คุณสมบัติครบถ้วนนะครับเกาะถนนรีดน้ำนะครับเสียงก็ไม่ดังนะครับถือว่าเป็นยางที่ตอบโจทย์ครอบคลุมการใช้งานอยู่แล้วสำหรับยาง Michelin Pilot Sport 4 นะครับขนาดยาง 225 40 18 ส่วนช่วงล่างคันนี้เลือกใช้เป็น rsr best-i นะครับเป็นโช้คระดับท็อปจากประเทศญี่ปุ่น ปรับนุ่มแข็ง 36 ระดับนะครับ เป็นโช้ค monotube ที่เรียกได้ว่านุ่มเนียนหนึบทุกย่านการขับขี่นะครับ ใครที่ใช้โช้ครุ่นนี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าจะลืมโช้ค monotube ทุกตัวที่คุณเคยใช้มา รับประกันยาวนานถึง 2 ปี เกรดวัสดุระดับท็อปนะครับ ส่วนที่ราคาของมันทุกวันนี้ก็ไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับ RSR รุ่นนี้ rsr best-i นะครับส่วนที่ราคาของมันอยู่ที่ 55,000 บาทนะครับสำหรับ Mazda3 BP นะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถพิกัดเล็กกว่านี้ก็อาจจะถูกกว่านี้ยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมได้คันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันอีกรอบหนึ่งว่าความสวยลงตัวของ Mazda3 BP ที่ใส่ล้อ Forged MonoBlock คุณภาพสูงตัวนี้นะครับลืมบอกสีล้อไปสีตัวนี้เขาเรียกว่า Brushed Titanium นะครับจะให้มิติ ความหล่อเรียบหรูดูสปอร์ตดูลงตัวไม่เลอะไม่รกนะครับหล่อมากๆนะครับทรงก็สวยมากๆขับขี่ดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดู Mazda3 คันนี้กันอีกสักหนึ่งรอบสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีสาระดีๆให้เพื่อนได้รับชมกันคลิปหน้าจะพามารีวิวสินค้าอะไรอีกจะพาไปดูอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันไว้ทุกช่องทางนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเหมือนเดิมที่แต่งรถคิดถึง Racespec ครับขอบคุณครับ